สวัสดีค่ะ มาพบกับหมวยนะคะ หมวยเป็นเซลล์นะคะ อยู่ที่บริษัทโตโยต้านารายณ์แกรนด์นะคะ ตัวนี้เป็นสำนักงานใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งสาขานะคะ อยู่ที่ลำนารายณ์นะคะ วันนี้นะคะหมวยจะมานำเสนอในส่วนของรถตอนเดียวนะคะ รุ่นนี้นะคะ จริงๆแล้วนะคะ รถเดิมเนี่ยจะเป็นหัวกระสือนะคะ หัวกระสือก็จะไม่มีกระบะ แต่ทางเรานะคะสามารถจัดให้กับลูกค้าได้ก็คือใส่ตู้เย็นนะคะ จัดทำช่วงล่างให้กับลูกค้าได้ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาทนะคะ ก็คือสามารถรับรถนี้ไปได้เลย ลูกค้าจะได้อะไรบ้าง ก็จะเป็นในส่วนของตู้เย็นนะคะ แล้วก็ช่วงล่าง ตัวนี้เป็นเพลานะคะ ก็คือบรรทุกได้ 3-4 ตันเลยนะคะ ตัวนี้ ช่วงล่างก็จะมีแหนบมีโช้คนะคะ ก็คือให้ลูกค้าพร้อมเลยนะคะ บรรทุกได้อย่างสบายๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดตู้ให้กับลูกค้าดูนะคะ อันนี้เป็นตู้แห้งนะคะ ก็คือว่าลูกค้าเนี่ยจะไม่ได้ไปใส่ในส่วนของที่ตู้เย็นนะคะ แต่ก็คือว่า ใส่มาเพื่อบรรทุกของที่มีเก็บรักษาอุณหภูมิได้นะคะแล้วของก็จะไม่ละลาย เดี๋ยวมาดูภายในรถกันนิดนึงนะคะ ในส่วนรถของเรานะคะ ถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ รุ่นนี้นะคะ มีถุงลมให้ถึง 3 ลูกนะคะ แล้วก็มีวิทยุให้มีจอให้นะคะ เอาไว้ใช้ Apple CarPlay Android Auto ไว้ดูแผนที่ได้จากหน้าจอเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวมาย้ำแคมเปญกันอีกนิดนึงนะคะ สำหรับรถรุ่นนี้ของเรานะคะ เป็น Toyota Revo นะคะ เป็นตัวแชสซีนะคะ ก็คือว่าจะไม่มีกระบะท้ายมา รถรุ่นนี้เหมาะกับลูกค้าที่เอาไปบรรทุกในส่วนของของเย็นนะคะ ที่ใส่ตู้เย็นหรือตัวรักษาอุณหภูมินะคะ ทางเรานะคะมีบริการทำให้ลูกค้าฟรีทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างหรือตู้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาสอบถามได้ที่โตโยต้านารายณ์แกรนด์นะคะ ถ้าเป็นเบอร์โทรส่วนกลางก็จะเป็น 036-680-888 นะคะ หรือว่าจะเข้ามาที่โชว์รูมนะคะ จะมีพนักงานขายคอยต้อนรับอยู่ แล้วก็ยังไงฝากเซลล์หมวยไว้ด้วยนะคะ หมวยโตโยต้าค่ะ ขอบคุณค่ะ